สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
อาม ชุติมา โพสต์รูปล่าสุดหลังแอบไปอัพอึ๋มสวยขึ้นผิดหูผิดตา เรียกได้ว่าเป็นซุปตาดวงใหม่ที่มาแรงอีกคนในวงการเพลงลูกทุ่งสำหรับสาวอาม ชุติมาที่โด่งดังมาจากผลงานเพลง การแต่งเพลงผู้สาวขาเลาะให้กับศิลปินลำไยไหทองคำจนโด่งดังเป็นพลุแตก และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านอาม ชุติมาได้ไปยกหน้าศัลยกรรมทั้งตาและจมูก เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปมากจริงๆทีเดียว แต่ก็มีกระแสที่ชอบและไม่ชอบ แต่อย่างไรก็ตาม อาม ชุติมาก็ยังคงมี plan ที่จะทำอีก ซึ่งล่าสุดสาวอามได้ออกมาโพสต์รูปภาพล่าสุด หลังเจ้าตัวได้ไปเสริมอึมมาใหม่ ต้องบอกเลยว่างานนี้ดูสวยขึ้นผิดหูผิดตา จนทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาทักกันรัวๆเลยทีเดียว